สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะในทาง ช่อง YouTube มาดามคำนวณสองเป็นจังไดเมื่อวานในลาวสตาร์พ่อแม่พี่น้อง ต้องกราบขอโทษขออภัยจับคู่บ่เข้าเนาะของดารามาดามบ่เดินต่อ เพราะว่ายังเข้าแต่ตัววิ่งตัวรูด ผู้ใดสายวิ่งสายรูดมื้อนี้ห้ามพลาดเด้อ ห้ามพลาด เพราะว่าสายวิ่งสายรูด ถือว่าเดินดีอยู่เนาะถือว่าเดินดีอยู่สิบหกก็ไปนะคะ สิบห้าก็ไปค่ะจับคู่ไปสิบห้าเข้าแปดสองสองแปด ของเดลล่ามาดาม แล้วก็สิบเจ็ดยังบ่หลุด แล้วก็ของล็อกกิกกลับไปเนาะเมื่อวานสายวิ่งสายรูด แล้วก็ของซ่องสุวรรณสายวิ่งสายรูด จับตามองเจ็ดเซียนดังเหมือนเดิม บวกเพิ่มเติมคือเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นลาวสตาร์ สูตรเน้น เข้าอีหลีพ่อแม่พี่น้องแต่ บ่ได้เข้าจับคู่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าให้มาเป็นสูตรเด่น อันนี้จับทดลองให้ซื่อๆ เพราะว่าเลขเด่นเดินดีก็เลยอยากเอามาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดก็จับใส่ จังหวัดที่ผ่านมาเนาะเพิ่งจะเฮ็ดให้เป็นงวดแรกเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเมื่อวานนี้ทำให้เป็นครั้งแรก หลักหน่วย บ่แม่นหลักหน่วยแล้วเน้นหลักหน่วยมาหลักสิบ อันนี้เน้นหลักสิบไปหลักร้อย ให้เป็นเลขเด่นนี่สิคือพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเอามาจากเลขเด่นของสูตร ของอัน เจ็ดเซียนดัง แต่ว่าเห็นเขาหลักสิบหลักหน่วยดีมื้อนี้เอามายาวๆไปนำกันว่าจะเอาเป็นเด่นหรือจะเอาเป็น เอาเป็นเด่นกับ ไอ้นั่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สูตรเด่นเลยเนาะ อ๋อเพราะว่ามันมีสองสูตรตัวนี้เดี๋ยวเริ่มมาดามเบิ่งให้ก่อน นี่เด้สูตรเด่นพ่อแม่พี่น้องคะสูตรเด่นสูตรเด่นแมนแมน อันนี้เป็นสูตร อันนี้เป็นสูตรหลัก จับหลักอันนี้เป็นสูตรเด่นเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้จะเป็นสูตรเด่นค่ะสูตรเด่น เพราะว่ามีจับหลักสิบหลัก หน่วยให้แต่ว่าไป ไปคนละหลักแต่ว่าสูตรเด่นนี่เจ็ดเซียนดัง เลขเด่น ลาวสตาร์เจ็ดเซียนดังเด่นสุดๆห้ากับหกมาห้าบน แล้วก็รองมีสี่กับศูนย์มา หาศูนย์พ่อแม่พี่น้อง มาศูนย์ ค่าจับคู่กับเข่าเป๊ะ มื้อนี้จับตามอง มื้อนี้จับตามอง ถ้าจับคู่ก็เข้าไป เข้าไปที่ห้าศูนย์ เพราะว่า ลาวสตาร์ออกเจ็ดห้าศูนย์บน เข้าไปเต็มเต็ม เข้าไปเต็มเต็มคือตัวนี้มื้อนี้มาจับตามองเพราะว่าเฮ็ดให้มีสองอย่างว่างานมาดามเอาขึ้นมานั่น เอ่อบ่แม่นเอเป็นเลข เป็นเลขหลักเนาะเอาใส่กันได้คือเก่าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาตามบาทนี่ ตามต่อตามติดใครจะไปกับเลขเด่นหรือจะไปกับ เส้นเสี้ยน เอามาตามกันไปว่าของผู้ใดสิเป็นจังใดแต่ว่าสายวิ่งสายรูดห้ามพลาด เฮ็ดมาให้แล้วอาจจะได้ไปนำกันบาดนี้สำหรับผู้ทุนหน่อยอยากไปลาวสตาร์อ่ะยาวๆวันนี้มาเบิ่งของดารามาดามก่อน เพราะว่าของเลขมีที่มาเข้าแล้ว สามตัวแตกแล้วกะ ตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมาเมื่อวานนี้รูดของเพิ่นเมื่อวานรูดมื้อนี้เฮาจังเบิ่งว่าประวัติเพิ่นสิเป็นจังได มาดามให้วันนี้รูดลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้า สี่กับห้า สองตัวสี่หาง สี่แปดสี่เก้าห้าแปดห้าเก้าเบิ้ลจะเป็นสี่สี่ห้าห้า สามตัวสามหางสี่ห้าแปดสี่ห้าเก้าสี่ห้าสี่สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สี่เก้าห้าแปดสามตัวเน้นสองหางสี่ห้าแปดสี่ห้าเก้า เอา สี่ห้าแปด ห้าสี่เก้าเด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของดารามาดามเนาะ แล้วไปต่อเป็นของ เป็นของซ่องสุวรรณของซ่องสุวรรณจับคู่เขาหรือยัง ให้เบิ่งหน่อยๆนึงดอกคุณแม่พี่น้องอ่ะ สายวิ่งสายรูดเด้อค่ะเด้อสายวิ่งสายรูดห้ามพลาด กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆเพราะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่าและหลุดเนาะค่ะเนาะ ไปต่อบัดนี้เป็นของ ซองสุวรรณซองสุวรรณให้มารูดลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้า ศูนย์กับหนึ่งสองตัวสี่หาง ศูนย์สามศูนย์สี่หนึ่งสามหนึ่งสี่เบิ้ลก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสามตัวสามหางศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ศูนย์ สี่หนึ่งสี่ สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวศูนย์หนึ่งสี่แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณแล้วไปต่อ เป็นของล็อกจิกพารวยกะบ่หลุดเด้อค่ะเด้อหายังมาให้เห็นเนาะ ของ ล็อกจิกพารวยจับคู่ให้ไม่ถูก ให้ห้าให้สามห้า ว่าให้อันสามเจ็ดเนาะแล้วก็มีหานำแต่ว่า จับคู่ให้บ่ถูกเพราะว่าออก เจ็ดห้าศูนย์เด้ออันลาวสตาร์เนาะ ผู้ใดทุนหน่อยถ้าตามเหมือนเลขเด่นถ้าตามเลขเด่นพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเห็นเดินดีจังซี่แหละของเซียนเซียนสายรูดสายวิ่งสายรูดสายขยันอ่าผู้ใดที่ตามของล็อกกิ๊กพารวย ยังไม่หลุดนะคะ ล็อกกิ๊กพารวยให้มารูดลาวสตาร์เก้ากับศูนย์ สองตัวสี่หางเก้าหนึ่ง เก้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามเบิ้ลจะเป็นเก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ สามตัวสามหาง เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สาม เก้า เก้าศูนย์ สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ เก้าหนึ่งศูนย์สาม สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเก้าศูนย์สามแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวย แล้วไปต่อเป็นของโอ้ซอเสใช่กับเขาคือกันนี่สายวิ่งสายลูดเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องมาดามถึงว่าอยากเฮ็ดให้เนาะ อยากเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เอาไป เป็นแนวทางสายขยัน รูดคือรอด รูดคือรอดมื้อนี้ไปต่อตามติดชอเชษชัยเป็นยังไงประวัติโอเคไหม เขาจะงวดไปจับคู่แต่ว่าสายวิ่งนี่บ่บ่ใครพลาด วิ่งเดินดีพุ่นนะพ่อแม่พี่น้อง นี่ของเพิ่นค่ะวันที่สิบสี่เนาะค่ะเนาะ สิบห้าสิบหกรุดแล้วมาสิบเจ็ดเข้าตัววิ่งตัวรูดมื้อนี้ไปต่อตามติดชอเชษชัยให้มารูดลาวสตาร์ แปดกับเก้าสองตัวสี่หางแปดสามแปดสี่เก้าสามเก้าสี่เบิ้ลจะเป็นแปดแปดเก้าเก้าสามตัวสามหาง แปดเก้าสามแปดเก้าสี่ แปดเก้าแปดสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ เก้าสี่เก้าสามสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวแปดเก้าสี่แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยแล้วไปต่อเป็นของ เป็นของเลขลับนางฟ้าเนาะเลขลับนางฟ้ากะได้ไปที่แปดเพราะว่าล่างออก สองแปดพ่อแม่พี่น้อง ออกสองแปด เป็นได้รับนางฟ้าเข้าแต่ตัววิ่งตัวรูดคือกันเมื่อนี้ตามตัว สายวิ่งสายรูดมันมันกัน ผู้ใดใจถึงในจักหน่อยมีทุนเนาะ อ่ะ เพราะว่ามันมีแต้มน้อยเนาะได้หน่อยนะพ่อแม่พี่น้อง แต่กะถือว่าชั่วสองตัวมาตัว อ่ะ ใครจะตามของลับนางฟ้าวันนี้นะเลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวสตาร์หนึ่งกับสองสองตัวสี่หาง หนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสองหกเบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสองสองสามตัวสามหางหนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งหนึ่งสองสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ หนึ่งห้าสองห้าสามตัวเน้น เม็ดเดียวหางเดียวหนึ่งสองห้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของเซียนหนุ่มนั่นเห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง เข้ากันแทบทุกคนได้ตัววิ่งตัวรูดนะ พอมาดามอยากเฮ็ดให้เนาะกับถือว่าเดินดีถือว่าเดินดีงวดแรกก็ถือว่าผ่าน ขอโทษขออภัย งวดแรกก็ถือว่าผ่านพ่อแม่พี่น้อง อ่ะของเซียนหนุ่มก็ไปที่ห้านะคะจับคู่ให้ไม่ถูกให้เจ็ดห้าออก เจ็ดห้าศูนย์ สายขยันเราไปต่อหยุดบ่ได้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดเจ็บหนักไปพักกับลาวสตาร์เฮาลาวพัฒนาเมื่อวาน เจ็บกันสุดๆแล้วก็รัฐบาลไทยต่อด้วยลาวพัฒนาเจ็บสุดๆสายลาวสตาร์บ่ต้องรอใครทั้งนั้นไม่มีวันหยุดราชการไปกันทุกวันสายขยันหันมา เซียนหนุ่มให้มารูดลาวสตาร์เจ็ดกับแปดสองตัวสี่หางเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์แปดเก้าแปดศูนย์เบิ้ลจะเป็นเจ็ดเจ็ดแปดแปดสามตัวสามหาง เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่แปดเก้า แปดศูนย์สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเจ็ดแปดเก้าแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครของเซียนหนุ่มกับสายวิ่งสายรูดเด้อบ่หลุดบ่หลุด คุณจับคู่เขาวันที่สิบสามพ่อแม่พี่น้องของเซียนหนุ่มเนาะอ่ะของเลขมีที่มาบัดนี้เป็นยังไงเลขมีที่มาคือบ่ไปเมื่อวานป้าเทศให้ เอฟ ซี ค่อยเกิดแตกสามตัว แล้วก็สองตัวบนล่างแล้วก็มัก ไอตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมาเมื่อวานจังไดจังว่าหลุดกระจุย นี่ วันที่สิบหกตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมาสามกับห้า วันที่สิบห้าแตกบนล่างแตกสามตัวตดแล้วก็สองตัวบนล่าง มื้อนี้ว่าจังใดเลขมีที่มา ว่าจังใดมื้อนี้ไปเด้อไปเนาะ มันหลุดจังใดหมู่ไปเมื่อตัววิ่งตัวรูดก็ได้หลุดแบบกระจุยเลยเจ้า โอ้ยเจ้าเว้าคักเนาะมาดามติไผสิอยากให้หลุดติมาไปใหม่พ่อแม่พี่น้องอย่าฟ้าวเค็ดฟ้าวลาบลาบบ่ได้ดอกแนวมื้อนี้ ลาบแต่ตอนออกใหม่ๆนั่นล่ะบ่เอาอีกแล้วบ่ไปอีกแล้วเศร้าเศร้าเพิ่นว่า พอสายๆมาเอาอีกแล้ว ยับมาสมุดปากกาเข้ามา <laughs> ฝ้าวส่งฝ้าวส่งเพิ่นว่าซั่นดอกว่าอ้าวถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาไปต่อตามติดวันนี้ เลขมีที่มาให้มารูดลาวสตาร์แปดกับศูนย์สองตัวสี่หางแปดสี่แปดหก ศูนย์สี่ศูนย์หกเบิ้ลจะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง แปดศูนย์สี่แปดศูนย์หกแปดแปดศูนย์สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ศูนย์รูดที่ศูนย์เน้นไปที่ศูนย์สี่ศูนย์หก สามตัวเน้นสองหางแปดศูนย์สี่แปดศูนย์หกแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาแล้วมาเบิ่งเลขเด่นบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดทุนหน่อยตามต่อเลขเด่นเด้อ ใครทุนน้อยมาตามต่อ เลขเด่น ของเจ็ดเซียนดังเดินดีเดินดีมาดามก็เลยอยากให้ เอฟ ซี มีรายได้เนาะผู้ใดหาเงินนำอากาศมื้อนี้ว่าสิเป็นจังใดเข้าเต็มเต็มได้นั่น จับคู่ก็แค่บ่กี่หางเนาะสี่หางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เสียจับคู่ให้บ่คันผู้ใดเสียจับคู่ให้ก็บอกมาเด้อหรือสิจับเอานี่มื้อนี้ได้มาแล้วนี่พ่อแม่พี่น้อง เลขเด่นลาวสตาร์เจ็ดเซียนดังให้มา เด่นสุดๆศูนย์กับแปดตัวรองหนึ่งกับเก้า ว่าสิมาน้ำกันบ่มื้อนี้จับวินจับเวียงเด้อบ่แน่ได้อาจจะแตกสามตัวได้มื้อนี้เพราะว่า เมื่อวานเข้าไปแล้วเต็มเต็มห้าศูนย์ ห้าศูนย์ตรงๆเลยคันมันเล่นแบบเด่นใส่ ตัวรองเนาะห้าศูนย์เกือบแตกสามตัวคุณต้นนั้นเป็นหกซื่อๆเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขเด่น เจ็ดเซียนดังเพิ่งเฮ็ดให้จักงวดนี่ เพิ่งเฮ็ดให้สองสามงวดนึงเด้อล่ะพ่อแม่พี่น้อง เอาหลายเอาคือไปลอยเฮ็ดแต่ยามเบิ่งนี่หลายงวดอยู่งวดนี้ก็เข้าไปอยู่แต่ว่าจับคู่บ่เข้างวดนี้ก็เข้าไปเด้ตัวเด่นเด้อพ่อแม่พี่น้องงวดนี้ก็เด่นมาสายวิ่งสายรูดห้ามพลาด เด่นเดินดีเดินเด่นเดินเออเดินเด่นเดินดี <laughs> อันหลักหน่วยหลักสิบก็เดินดีแต่ว่ามาผิดหลักมื้อนี้ตามไม่ไผสิไปหลักใด เพราะว่าเดี๋ยวสิให้เบิ่งใส่กันว่าหลัก เอ่อเลขเด่นกับเลขอันหลักหน่วยหลักสิบมาคือกันบ่คล้ายกันบ่เดี๋ยวสิให้แคปหน้าจอพร้อมกันเนาะอ่ะ มาไปบาดนี้ผู้ใดเพิ่งจะเฮ็ดเมื่อวานนี้เด้ออันนี้ หลักหน่วยและหลักสิบเห็นเพิ่นเดินดีเลยเอามาบัดเที่ยวเอามาซะแต่บัดแย่งกันมาบัดนี้ หามาหลักสิบ เจ็ดมาหลักร้อยพุ่นหน่วยบ่มาแต่ว่า แย่งกันมาเอามื้อนี้จับตามองมีแค่สี่หางก็ดีอยู่ได้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่เยอะบ่หลาย เลขเด่นลาวสตาร์สูตรเน้นเน้นหลักสิบมีหนึ่งกับสี่เน้นหลักหน่วยมีแปดกับศูนย์ ถ้าจับคู่ก็จะเป็นหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์สี่แปดสี่ศูนย์จับคู่ว่าเขาเด้อนี่เด้อ จับคู่ว่าเขาพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้จับไม้ล่องเบิงชอบกระจัดคัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเขาและรูดแล้วเรามาเบิ่งหลักหน่วยหลักสิบมาใส่กันกับเลขเด่น มาอยู่เด้มีสามตัวพุ่นเด้ที่คือกันมื้อนี้สิบ่แตกสามตัวอยู่บ่มีศูนย์มีแปดมีหนึ่ง มีศูนย์มีแปดมีหนึ่ง มาจังใดเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขเด่นเจ็ดเซียนดังแล้วก็ เลขสูตรเน้นหลักหน่วยและหลักสิบกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วคลิปต่อไปจะเป็นห้าน้อยห้าน้อยของแมวน้อยน้ำจวกแตกสามตัวพ่อแม่พี่น้องห้าน้อยเดินดีสุสุวันทุกวันอ่ะสายขยันไปกันถึงลาวสตาร์ห้าน้อยแล้วก็ลาวสามัคคีคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเจอกันพรุ่งนี้นะคะลาวสตาร์คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ